อุ้ย ดูแบล็คเบอร์รี่มันหุ้มตางเดินนะ พอเจ้าหน้าที่เปิ่นมาตัด คนของหลวงเลยเนี่ย คนของหลวงเปิ่นมาตัด พอแล้วถ้าเป็นวันเขาจะเสียบปุกเสียบปลูกขยาย พันธุ์ขายกันเนี่ยเนี่ย พอตั้งนี่แล้วตัดขวางตัดขวางหน่อย นะ แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นนะนี่นะ เพราะมันเป็นหนามเพราะหนามมันเหี่ยเด้อ พอหนามมัน หนามมันเลยนี่นะ ฝนตก นะพอต้นมันเห็นไหม เดี๋ยวมันก็ออกมาหน้าห้อนนะ กันยาสิงหานะ เม็ดแก่เต็มแผ่นกันยาสิงหา มีถุนากรกฎานะ เนี่ย มันออกตามไร่เขาจะเอี้ยเจ้าต้นโรสราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่นะ เต็มแผ่นนะ ดู ฝนตกแล้ว ขึ้นไปเก็บผัก เนี่ยผักเนี่ยกินได้ ผักอยู่ฮะ คล้ายๆกับเรือเวนซ่านะคล้ายๆกับฟันสิงโตนะ ว้าว ไปไปหากัน ดู ดูสิคะ ใหญ่ไหม ดูหนามมัน หนามมันเจ็บขนาดเนอหนามนี่นะดู ดงถึงนั่นน่ะดงแบล็คเบอร์รี่ถึงนั่นน่ะ ไรเขาเนี่ยดู พอแกนเก่ามันอยู่ เขามากินกัน